สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับการทดสอบ FSR4 กับ Horizon Zero Dawn นะครับ Remaster ผมรู้ว่ามัน support ผมก็เลยเอามาทำคอนเทนต์ เนื่องจาก ใครที่มีการ์ดจอ RX 9000 Series ใช้งานได้นะครับ บางคนเปิดไม่เป็นอาจจะแค่เสียบการ์ดจอต่อไฟแล้วเล่นเกมเลย อาจจะไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันนี้อยู่ทำอย่างไร ก่อนที่เราจะมาเทียบคลิป ผมจะสอนก่อน ใส่การ์ดจอเข้าไปในเครื่องเสียบไฟเลี้ยงการ์ดจอลง driver Adrenalin ล่าสุดนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บบูตเครื่องขึ้นมา มีหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้ครับ กด Alt ค้างไว้แล้วกด R มันจะมี ซอฟต์แวร์ขึ้นมาเป็นทางลัดเข้าไปนะครับ เข้ามาที่คำว่าการเล่นเกมครับ เข้าไปที่กราฟิกตรงนี้ครับ ตรงเมาส์ผมนะ มองเข้าไปตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า GPU อยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะไม่มี HD Graphic ก็คือ CPU on board หรือเป็น iGPU Intel CPU on board ให้สังเกตตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็น on board มันจะเป็นชื่ออื่น ถ้า เป็นการ์ดจอตัวเอง คลิกไปปุ๊บมันจะเป็นชื่อที่เราใช้เลย การ์ดจอที่เสียบไป อย่างผมเครื่องนี้ใช้ AMD RX 9070 XT ดูตามนี้ มองลงไปข้างล่างครับ จะพบกับฟังก์ชัน Fidelity FX Super Resolution 4 กดติ๊กเปิดเลยครับ จากปิดอยู่ติ๊กเปิดเลยตึ๊บจะเจอหน้าต่างนี้ไม่ต้องสนใจมันปิดตรงนี้ไป ถือว่าเปิดเรียบร้อยเป็นสีแดงตรงนี้ ปิดแอปทิ้งจบแล้ว ถือว่าเป็นการเปิด FSR 4 เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ขึ้นอยู่กับเกมเกมนั้นที่เพื่อนๆจะเปิดมาเล่น ว่าเกมนั้นรองรับไหม เทคโนโลยีตัวนี้รองรับ FSR 3.1 นะครับ เกมไหนที่มี FSR 3.1 พี่แกจะเป็น background ให้ในการหนุนไม่ว่าอาจจะได้ภาพที่ดีขึ้น หรือว่า frame rate ที่เยอะขึ้น ต่อให้ไม่ได้เป็นฟังก์ชันปรับใน option กราฟิกที่ขึ้นว่า FSR 4 ก็ตาม แต่ถ้าเกมไหนมีคำว่า FSR 4 ขึ้นมา คราวนี้แหละงานหยาบแน่นอน เฟรมเยอะภาพสวยกว่าเดิมแน่นอน บางเกมจะเป็นแบบนี้ครับ เข้าเลย Horizon Forbidden West ไม่ใช่ Forbidden West Horizon Zero Dawn นะครับ ดึกแล้วอย่างนี้แหละ <laughs> Play ผม test เดือน 7 วันที่ไม่บอก เพื่อนๆคอยดูด้านขวาบน มันจะมีติ๊กขึ้นมาว่าพร้อมใช้งานคือรองรับแล้ว FSR 4 ครับ อันแรก แต่เกมนี้ไม่ได้มีฟังก์ชัน FSR 4 ข้างใน Option Graphic นะครับ มันทำได้แค่หนุนหลังอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าภาพสวยขึ้นกว่าเดิมไหม ต้องมาดูกันอีกที อย่าง Horizon Forbidden West ภาพสวยขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เฟรมเยอะอย่างเดียว เข้าเกมก่อนเลยอย่างแรก ผมไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน เข้าเกมไว้ก่อน แล้วผมก็กด Escape ไว้ก่อน แล้วผมก็จะไปเปิดคลิปเก่าดูว่าเฟรมมันได้เท่าไหร่ นี่ผมเปิดไปแล้ว มาดูกันครับ นี่คือสเปคเดียวกันทุกอย่างการ์ดจอตัวเดิมด้วยซ้ำไป play ฉากเดียวกันแหละ เดี๋ยวเปิดมาฉากเดียวกันนะครับ frame rate 120 ตรงๆ เท่าเฮิร์ตจอเลยเนี่ยดูฟังก์ชันครับ ตรงนี้ต้องขออภัยว่ามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมเปิดกล้องบังไว้นะครับ ถ่ายที่ตัวการ์ดจอ ตอนนั้นเรา test การ์ดจอไง ต้องพูดตรงๆว่าปรับสุดทุกอย่างทุกฟังก์ชันนะครับ และปัจจุบันตอนนี้ที่เราเล่นอยู่ก็ฟังก์ชันเหมือนกัน ไม่ได้มี FSR4 ขึ้นมาให้ปรับแต่อย่างใดนะครับ ยังเป็น FSR3 ให้เลือกกดเหมือนเดิมผมขออนุญาตก่อ frame rate ครับ วิ่งอยู่100กว่า110 กว่า มีสวิงอยู่เห็นไหมมี120ไม่ถึงเขาเรียกว่าไม่ได้วิ่งนิ่ง120มันจะวิ่ง100ต้นๆใช่ไหมมา100ต้นๆนะผมจะกอไปเราจะได้ไปเล่นจริงกัน100ต้นๆแล้วครับ มีถึง120 20โอเคปิดเลย YouTube มาเล่นเกมจริงกัน เราจะมาดู option ก่อนเลยลุ้นไปด้วยกันครับ Setting ฮะเข้าไปที่ในส่วนของ Display ครับ รอบนี้จะเห็นนะเพื่อนๆเพราะผมเปิดให้เห็น <laughs> เมื่อกี้ในคลิปมันไม่มีไงFull HD ครับ ทุกอย่างเปิดหมดครับ VSync ปิดให้ได้ frame rate เต็มที่ AMD ไอตัวจับคู่ไม่ต้องเปิดนะครับ มาในส่วนของกราฟิกบ้าง Very High สูงสุดครับ เอางี้ตั้ง custom แล้วปรับไล่สุดให้ดูเลย 16x นี่สุดหมดนะครับ เห็นไหมผมไล่ให้ดูนะ ดูตามได้เลยครับ High Rate on 25 on 10 on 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 Sharpness ดึงให้หมดไปเลย สุดๆไป แล้วเรามาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งฮะเผื่อมีอะไรพลาดนะครับ นี่ไง FSR 3 Dynamic ไม่ยุ่งกับมันอยู่แล้วนะครับ FSR 3 ตัวเดิมไม่ได้มี FSR 4 ขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ Quality ครับ สูงสุดแล้วสูงสุดแล้วที่ Quality ครับ แล้วก็เทคโนโลยี AMD FSR 3 ครับ ไม่มี FSR 4 นะครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่า Radeon Software เปิดใช้งาน FSR 4 หนุนหลังนะครับ มาดูกันว่า frame rate จะเป็นอย่างไร แล้วภาพจะสวยกว่าเดิมไหมมาลองในฟังก์ชันตรงนี้ก่อนก็คือ AMD FSR 3 2 ตัวนี้ครับ มันมี 2 แบบนะ เปิดคือปิดตัวนี้ ตรงนี้เปิดเป็น AA กับเปิดตัวนี้ ตรงนี้เป็น FSR 3 มาลองทั้ง2แบบครับเชิญ เปิดมาครับ โอ้โห ชัดเจนมาก Frame rate ดีกว่าเดิมชัดเจนมากเลย แต่เรื่องภาพขอดูก่อน ผมรู้สึกว่าแสงมันดีเอ้ยมันเหมือนภาค Horizon Forbidden West เลยว่ะ ผมรู้สึกว่า มันคมขึ้นนะ เพื่อนๆ คมขึ้นนะครับ และเฟรมดีขึ้นด้วย ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นเทคโนโลยีที่ FSR หนุนนะครับ ทั้ง 2 แบบที่ตั้งกันอยู่ เราจะลองกันทั้ง 2 อย่าง แต่ผมสัมผัสได้ว่าภาพมันคมกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย จริงๆนะครับเนี่ย ผมไม่ได้อวยนะ ต้องบอกเลยถ้า AMD มาเห็นผมทำคลิปหลายๆคลิปเหล่านี้ที่กำลังทำอยู่เนี่ย ต้องยิ้มแน่นอนนะครับ <laughs> เหมือนอวยเขาเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันดีจริงนะ เทคโนโลยี FSR4 เนี่ยแบบมันหนุนเป็น background ต่อให้เป็น background เฟรมเยอะขึ้นชัดเจนนะฮะ นี่คือ 105 104 ครับ มากกว่าเดิมเฉลี่ย 20-30 เฟรมเลยนะครับเนี่ย ผม test ที่เดียวกันนะครับเพื่อนๆ ไม่โกงไม่โกง เนี่ย ผมสัมผัสได้ว่าผ้าเพื่อมันคมกว่าเดิม คือรายละเอียดมันดีเห็นปะเห็นไหม คมอะ คมอะ คือเส้นมันคม แสงมันสว่าง แบบกระจ่างใสดีว่ะ แต่ frame rate ชัวร์ครับ จากที่ไม่เคยติด 120 บ่อยๆ นี่คือ 104 105 เลยทีเดียว เฉลี่ยแล้ว 20-30 เฟรมที่มากขึ้น ผมเปิดแบบนี้ไปแล้ว ถือว่าชนะแล้วกัน 15 เฟรมถึง 30 เฟรม สวิงที่เพิ่มขึ้น แต่เหมือนว่าแสงดีแล้วก็ความคมคมขึ้น ต่อไปผมจะลองอีกแบบหนึ่งที่เรา test กันอยู่เมื่อกี้ สงสัยเหมือนกัน ตรงนี้ครับ ผมจะเลือกตรงนี้เป็นปิด แล้วตรงนี้จะเป็น AMD FSR3 แบบ Native Double A จะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าอันไหนสวยก็อันไหนนะครับ Apply โป๊ะ มาดู frame rate กัน แต่เหมือนตัวนี้จะกิน มากกว่า ดูจากภาพครับ ดูจากภาพ ใบหญ้าคม ผมว่าตัวนี้กินมากกว่า ตัวนี้กินมากกว่า ดูจาก frame rate มี 120 ถ้าตั้งแบบนี้เฉลี่ยคล้ายๆกับที่เรา test ในคลิปเลย ที่ YouTube เปิดนะครับ วิ่ง100ต้นๆ ถึง120แวบๆคล้ายๆกัน สรุปแล้วผมบอกตรงๆเลย ตั้งแบบนี้คือไล่เลี่ยกัน ถือว่าเท่ากันละกันเนาะ เท่ากันกับไอ้คลิปที่เราเปิด YouTube ให้ดูตอนแรกเมื่อกี้ คือ frame rate จะประมาณนี้แหละ 100 2 105 107 111 120 แป๊บๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ในเรื่องภาพเป็นไง เท่าที่ผมดูจากภาพ ผมว่ามันคล้ายๆกับไอ้ที่เราเปิด FSR เมื่อกี้ ไม่ได้ต่างกันหรอก รู้สึกเหมือนกัน เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกันครับเพื่อนๆผมรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้ที่ผมปรับเลยอะเหมือนกันแต่เฟรมมันได้น้อยลงพูดอย่างนี้ แสดงว่าตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นตัวโดนหนุนก็เป็นได้ที่เฟรมเยอะขึ้น ที่เฟรมเยอะขึ้นนะครับ เป็นไปได้เพราะว่าที่เรา test ที่ YouTube อะ มัน frame rate เฉลี่ยแค่เท่าๆเดิม120อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย เมื่อกี้เฟรมกระโดดมาก แล้วภาพคล้ายๆตัวเนี้ยตามนี้เนาะเนี่ยปรับกลับไปใหม่ดิ สรุปแล้วตั้งแบบเนี้ยที่เห็นอยู่เท่ากับคลิป YouTube โอเคนะ อ่ะผมจะกลับไปตั้ง ไอ้แบบเมื่อกี้ Upscale AMD FSR ทั้ง2ตัวนะครับ อย่างนี้นะ นี่นะ กด Apply โอเค เข้าเกม frame rate ขึ้นทันที เนี่ยผมรู้สึกว่าภาพเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้คือเฟรมมากขึ้น ผมว่า FSR4 ที่เป็น Background ที่รันอยู่ช่วยตอนเนี้ยมันช่วยตัวนี้ ภาพเหมือนเมื่อกี้เลย การปรับผมสัมผัสได้ เผลอๆจะ clean กว่านิดๆด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่สิ่งที่เพื่อนๆได้คือ2อย่าง ภาพเหมือนกันละ ไม่ได้นับนะ frame rate 1ที่เยอะกว่า 2ที่ได้ภาพเหมือนกันกับเมื่อกี้แต่เล่นได้ลื่นกว่าเดิมเอาสิวะเอาสิวะ ยังไงก็ดีครับ FSR4 มันหนุน ทั้งที่ฟังก์ชันในเกมไม่มี ในเกมปรับเป็นแค่ FSR3 แต่โดนหนุนด้วย FSR4 ที่รันเป็น Radeon Software ช่วย ได้แบบเนี้ย โหเฮ้ยมันดีว่ะ ตอนแรกนะผมพูดตรงๆนะเพื่อนๆบางทีผมมองแบบเฮ้ย5080มันเอา 4K ไหวมากกว่าหรือเปล่าวะ อันนี้ผมเปิดใจแล้วนะ ผมจะพูดตรงนี้นะผมพูดไว้นะอย่าบอกใครนะ ตอนแรกผมคิดว่า 9070 XT มันยังไม่พอว่ะ 4K บางเกมเฟรมน้อย อ่ะถามจริงๆพูดจริงๆมันก็ยังมีอยู่บางเกมปรับสุดอย่าง GTA 5 เนี่ย FSR4 มามันยังไม่ไหวเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันมี ray มีนู่นมีนี่เพมันมี ray ไงมี ray มันยังแพ้ NVIDIA มันยังไม่ได้เก่งทุกด้านแต่ว่ามันดีมากแล้วในยุค 2025 ที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ray บางเกมนี้ค่อนข้างดีแต่บางเกมที่ยังอวย NVIDIA ก็ยังชนะอยู่ NVIDIA เข้าใจไหม แต่ตอนนี้ผมกลับมองว่าเฮ้ย FSR4 เริ่มอัพให้กับเกมแล้วเว้ย แล้วก็ Radeon Software มันเริ่มหนุนละ เริ่มเปิดใช้บางเกมมันหนุนเฟรมให้มันเฟรมมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม เฟรมดีขึ้นกว่าเดิมก็เล่นได้ลื่นขึ้น ทั้งที่ปรับเท่าเดิม บางเกมภาพดีขึ้นด้วยนะครับ แม้ว่าออปชันจะไม่มี FSR4 ในการตั้งค่าในออปชันกราฟิกก็ตาม มันหนุนกันทำให้ภาพสวยขึ้นคมขึ้นใสขึ้น แสงดีขึ้น เฟรมเยอะขึ้น มันดีทุกอย่างเว้ย มันต่างจากการ์ด NVIDIA ที่มันดีแค่เฟรมเพิ่มขึ้น อย่าง Multi Frame Gen อะภาพไม่ได้ดีขึ้นนะ ภาพเบลอลง แต่เฟรมได้มากขึ้น อ่ะ มันก็อีกอย่างหนึ่งนะ แล้วแต่อารมณ์ แต่ AMD อะภาพดีขึ้นนะ สิ่งที่ AMD ดีเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคือ สีภาพที่สดกว่า สดกว่าเล่นฟิน แล้วตอนนี้ FSR4 มา เฟรมเยอะขึ้น ภาพคมกว่าเดิม แล้วยังได้สีสดมัน perfect มาก ผมนี่รอดูเลยสำหรับ 9080 XT ได้ข่าวว่าจะมาแรม 24 หรือ 32 เนี่ยน่าสนใจมากเลยของเนี้ย กลายเป็นผมมองกลับมามอง AMD อีกครั้งหนึ่งว่า เฮ้ย นี่มันจะสมบูรณ์แบบไปป่ะเนี่ย คือตัวเองเคยเป็นมวยแพ้มาก่อน มวยรองมาตลอด ตอนนี้เหมือนว่าเน้นราคาถูกกว่า เน้นราคาถูกกว่าไม่พอ เริ่มเติมเฟรมให้กับเกม เริ่มเติมเทคโนโลยี FSR4 มาหนุนทำให้ภาพสวยขึ้นเฟรมดีขึ้น แม้ว่าเกมนั้นจะไม่มี FSR4 ที่ support โดยตรงก็หนุนโคตรดี อ่ะ พูดชมมากเกินไปแล้วเขายิ้มแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มันโคตร perfect เลย เฟรมดีขึ้นชัดเจนครับ ดูดิภาพโคตรสวยอ่ะ คุณเอ้ย ดีมาก